ค่ะ วันนี้เรามาตำเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีตัวนะคะผิวมะกรูด นะคะ ค่ะ นี้เราตำผิวมะกรูดพอแหลกหน่อยนะคะ เราก็จะใส่ส่วนที่แข็งที่สุดก็คือตะไคร้ ใส่ไปทีละอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแรงเยอะ จะใส่พร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องการใส่ทีละอย่างเพราะว่ามันจะได้ละเอียด ไม่ต้องใช้แรงในการตำเยอะ ค่ะ พอละเอียดได้หน่อยนึงนะคะ เราจะใส่ข่า ค่ะ นี่ข่าก็ละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียม แหลกง่ายอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวหอม ค่ะ เราจะใส่พริกลงไปนะคะ พริกแห้งนะคะ อันนี้เราแช่น้ำแล้ว นะคะ จะได้ตำง่ายๆ จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือช่วยให้เราตำง่ายขึ้นนะคะ ละเอียดไว เนี่ยค่ะ เราใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ อ่า ตัวเครื่องแกงเราเริ่มละเอียดแล้วนะคะ พอเครื่องแกงเราละเอียดกำลังได้ที่นะคะ จะใส่พริกไทยดำ ตำลงไปเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้ตำได้ประมาณนี้นะคะ ความละเอียด เราจะใส่ตัวกะปิลงไปนะคะ เนี่ยค่ะความละเอียด เนี่ยนะคะ เครื่องแกงเรา เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันค่ะ เราจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ เราจะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เราจะคั่วเครื่องแกงให้หอมนะคะ ให้เครื่องแกงสุกก่อนนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟเบาๆ เราจะคั่วเครื่องแกง ให้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน นะคะ ไฟเบาๆ คั่วไปเรื่อยๆ ให้เครื่องแกงหอมนะคะ ให้เครื่องแกงสุก เพราะว่าถ้าเครื่องแกงเราไม่สุกเนี่ย มันจะมีกลิ่นพิษ ไฟไม่ต้องแรง ถ้าเรามองว่าน้ำมันแห้งเกินไปนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง ไม่ต้อง เนี่ยค่ะ มันจะฉุน ผัดให้หอมเลยอะค่ะ มันจะมีกลิ่นเครื่องแกงโรยมานะคะ เนี่ยค่ะ พอเราผัดไป พอตอนเราใส่น้ำเนี่ย เครื่องแกงเรามันจะแฉะๆใช่ไหมคะเนี่ยมันจะแฉะๆ พอผัดจนเครื่องแกงมันแบบแห้งอะค่ะ ความแฉะมันจะจะหายไปน้ำมันถูกระเหยออกไปอะค่ะ แล้วเครื่องแกงจะแห้ง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ หรี่แก๊สให้แรงนิดนึงนะคะ หรี่แก๊สให้แรงไปเลยนะคะ เครื่องแกงที่เราผัดไว้เนี่ย มันสุกแล้วนะคะ มันมีความหอมแล้ว เนี่ยค่ะ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ รอให้ น้ำเดือดนะคะ ค่ะนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเราจะใส่หมูนะคะ ค่ะเราจะฉีกตัวใบมะกรูดนะคะ วิธีการฉีกนะคะ เนี่ยค่ะ พับครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงมันมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะหลุด หลุดหมดก้านเลย เราจะใส่เนี่ยค่ะ ตัว พริกไทยสด เกลือนะคะ พริกค่ะ กระชายนะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ใครชอบผักอะไรใส่ไปเลยนะคะ มะเขือยาว เอ้ย มะเขือเปราะค่ะก็ใส่ได้ ข้าวโพดอ่อน คือเราใส่ผักที่เรากินน่ะนะคะ พอดีว่าที่บ้านนะคะ จะค่อนข้างเลือกกินผัก ก็จะใส่ผักแบบนี้เพราะเด็กชอบ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันนิดนึงนะคะ <coughs> เนื่องจากฉุนมาก อันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เราใส่ไปนิดนึงนะคะ ไปตัดรส เนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำปลานะคะ ใบกะเพราค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ สุกแล้ว เนี่ยค่ะ แกงป่าเรา เห็นไหมคะ แกงป่า